สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้ามาเดินช้อปปิ้งในห้างแม็คโครนะคะ วันนี้เราจะมาซื้อของ ไปทำเมนูอะไรกันมาดูนะคะ เดินช้อปปิ้งดูหน่อย มีถ้วยจานสวยๆ เผื่อเราอยากซื้อไว้ติดบ้านนะคะ ตามไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้าง อืม ถ้วยชามน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะ ราคาถูกๆด้วย เป็นเซรามิกที่ล้างง่าย แต่ก็แตก นี่เราจะพามาดูว่ากล้องชัดเจนไหม ถ่าย อยู่ในห้าง แม้ว่าหน้ากล้องกว้างและชัดเจนมาก มีทุกสิ่งอย่างที่ อยากซื้อไปใช้ในบ้านและ สำหรับซื้อไปขายทำขายนะคะ เพราะมันเป็นห้างค้าส่งค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านด้วย อันนี้เป็นสาขาลาดพร้าว
หัวหดเหรอ
อยู่ตรงใกล้ๆบางกะปิ
หูหิ้วนะ นี่ฝั่งนี้ก็มีเนี่ย เออ
อันนี้มันถุงไอ้นี่ไง
ฮะ วันนี้เราพามาเดินเที่ยวห้างแม็คโคร นี่อะไรอ่ะ สองร้อยเจ็ด อันนี้แบรนด์อะไรอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบห้า หกขวด อะไรบำรุงสมองมีวิตามินนะ เดี๋ยวไปดูน้ำผลไม้ให้นะนี่จัดที่ตรงไหนไม่รู้ นี่มีแต่นมอ่ะ อันนี้สี่ร้อยเก้าบาท ไป จะดูน้ำผลไม้อยู่ตรงไหนอ่ะตรงโน้นหรือเปล่า อยู่นี้ปะอยู่นี้ปะ อยู่นี้เออ เอาสองรส อันนี้มันมีอะไรอ่ะ มีบีทรูทด้วย ลองไป ลองไปสองรสเลยนะ อ่ะ วางให้แม่หน่อย สี่แพ็คละสี่สิบห้าบาทอ่ะ ดูดิถูก ใช่ป่ะ แพ็คสี่สิบห้าบาท
ไม่เคยกินนะ
นะนิดนะนิด
เบอร์รี่
อันบนนะ
อันนี้มัน
สี่สิบห้าถูกต้องไหมน่ะ ราคามันอ่ะ
สี่สิบห้า
อ่ะ
องุ่นเคียวโฮ
โอ้
แครอทม่วง
อันนี้
ลิ้นจี่ เสาวรส
อันไหนที่มัน อันนี้ก็ อันนี้
ผักเขียว
เออ เอาผัก
แครอท
เอาผักเขียวกับไอ้นั่นไปลองดูอ่ะ นั่นอะอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร เอาตัวเนี้ย
แครอทม่วง
สลัดม่วง อ๋อ
นี่ เมื่อเราได้ของ สิ่งที่เราต้องการครบแล้วเป้าหมายต่อไปของเรา เราก็จะไปที่โซน ผักและผลไม้แล้วก็เป็นของสดนะคะ แต่เรา จะพามาถึง มาชมได้แค่นี้ แล้วต่อไปเราจะเลือกซื้อของแล้ว จะหยิบจับของไม่ถนัดนะคะ ก็จะพาทุกท่านชมมาได้ถึงแค่นี้นะคะ
โอ้ เมลอนเมลอน
เป็นผักผลไม้ มีทั้งนำเข้าและของในไทยด้วยทุกสิ่งอย่าง รวมไว้หมดในนี้หมดเลยค่ะ ถ้าทุกท่านอยู่ใกล้แมคโครสาขาไหนก็เข้าไปช็อปนะคะ ไม่ได้ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ อยากให้ มาเดินตลาดของสดที่สะอาดค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ นี่คือผลไม้ผักสดทุกสิ่งอย่างอยู่ตรงนี้เลย มาที่เดียวได้ครบจบเลยจ้า สวัสดีค่ะ ชมแล้วก็ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก